ไปครับผมมี Toyota Revo นะครับตัวนี้สี่คูณสี่คุณผู้ชม เครื่องยนต์ใหญ่ด้วยนะ ตัวนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด เลยนะครับ ตัวนี้ได้เป็นโฉมตัวหน้าหล่อนะครับ สภาพนี้สวยกริบนะไม่ว่าจะเป็นในตัวของตัวไฟหน้านะครับกรอบโคมทั้งสองฝั่งบอกเลยว่าคมสวยเป็นที่สุดนะครับ ใครชอบใครสนใจนะครับ รีบจับรีบจองด่วนๆนะ สภาพดีมากๆนะครับคันนี้ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe มาครับผมมี Toyota Revo นะครับ ตัวนี้ได้เป็นตัวยกสูงคุณผู้ชม สภาพสวยมากนะครับคมจัดๆเลยคันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ อยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า เครื่องยนต์ใหญ่ด้วยนะ สองจุดแปด เลยนะครับ ตัวนี้ตัว G นะคุณผู้ชม สองจุดแปด สี่คูณสี่ครับผม รีบจับรีบจองด่วนๆนะครับ สภาพดูดีสุดเลยล้อแม็กได้เป็นตัวแบบแม็กใหม่เลยนะ อันนี้จัดให้เลยนะคุณผู้ชมนะ ยกสูงนะครับ ยกสูงแม็กใหม่เลขไมล์หกหมื่น แล้วสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าสวยแบบสุดๆนะครับ ได้เป็นสี่ประตูเกียร์ธรรมดา สภาพกริบสุดๆนะครับ คันนี้สุดจะสวยเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daytime running light นะครับผมกระจังด้านหน้าได้เป็นหน้าหล่อช่องลมช่องลมทุกอย่างนะ บอกเลยว่าใสกริบพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า ไฟแบบครบๆกรอบคมบอกเลยว่าคมสวยนะครับคันนี้สีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าดูดีคุณผู้ชม ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมช่องหรั่งรถกระบะมือสองนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe นะครับผมบอกเลยว่าพยายามคัดสรรนะครับรถกระบะเกรด เอ มาให้รับชมกันแบบเรื่อยๆแน่นอนนะครับอย่างคันนี้นะน็อตไม่มีแกะไม่มีไขสักจุดคุณผู้ชมและเลขไมล์วิ่งเพียง หกหมื่น เท่านั้น ถือว่าคุ้มมากๆเลยอยู่ในโฉมปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ได้เป็นตัวท็อปสุดเกียร์ธรรมดานะครับผมตัวนี้ใครชอบแบบว่าวิ่งขึ้นเขานะครับผมหรือว่า ไปบุกไปลุยนะ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์เลยคันนี้ตอบโจทย์เลย ราคาสวยด้วยนะครับผม เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับได้แม็กแบบนี้ยางแบบนี้หล่อๆแบบนี้ไปใช้งานกันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวพาท่านผู้ชมตัวรถกันนะครับผมบอกเลยว่ากรอบโคมนะครับทั้งสองฝั่งบอกเลยว่าใสกริกนะครับ daytime มาครบกระจังด้านหน้านี่สุดยอดของความหล่อคุณผู้ชม ช่องลมนะครับเป็นรังผึ้งนะตัวนี้มามาแบบหล่อมากๆนะดูดิ สุดจะสวยนะครับเป็นโครเมียมตัดกับสีดำ piano black เข้ากันแบบสุดๆนะครับกรอบโคมไฟหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคมกริบนะครับริ้วรอยสักนิดไม่มีให้เห็นเลยแต่เข็บด้านข้างนะครับรอยอ้ารอยแตกไม่มีนะ ซุ้มล้อนะครับผม อย่างสวยเลยเห็นไหม นี่ สีไข่ปลาเลยคุณผู้ชม อ่าเอ้ยสีไข่ไก่โทษทีนะครับสีไข่ไก่เลยนะ สวยกริบเลยนะคันนี้นะครับนี่หัวนงหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผม ในส่วนของตัวโช้คนะครับปีกนงปีกนกนะคมกริบนะครับตัวนี้ไม่มีริ้วไม่มีรอยสักนิดนะพร้อมแต้มสีจากโรงงานไปครบๆเลย ซุ้มล้อนะครับผมเป็นไง ใหม่ไหมคุณผู้ชมตาโลโก้ Hilux ชัดเจนนะ ในส่วนของตัวยางแม็กนะครับอย่างที่แจ้งคุณผู้ชมตัวนี้ใหม่กิ๊กเลยยางเนี่ยได้ปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับโอ้โหสุดยอดของความคุ้มนะ แม็กหมึกทุกอย่างในคมกริบเลยนะครับบันไดข้างนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้สี มุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าคมสวยนะครับนี่เห็นไหมตาโลโก้ Hilux นะครับตาโลโก้ สองจุดแปด นะ ชัดเจนนะครับ มีใบแบบครบๆเลยที่จับเป็นโครเมียม มาพร้อมเบ้ารองมือจับนะครบเครื่องเป็นที่สุดนะครับ ตัวนี้สีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าใหม่เป็นที่สุดคุณผู้ชม น่าโดนน่าใช้นะ เป็นผมผมจัดนะสำหรับเจ้า Toyota Revo นะครับโฉมนี้นะ ผมชอบนะ เป็นคนหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างที่จะชอบตัวโฉมหน้าหล่อเนาะผมว่าหน้ามันแบบว่า ดูแบบ กลางๆนะ ไม่แบบว่ามันแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะครับ กระจกมองข้างนี่มาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับ พร้อมกันสาดนะเนี่ยไปครบๆเลย อย่างสวยเลยที่จับเป็นโครเมียม พร้อมเบ้ารองมือจับของโตต้าแท้ด้วยคุณผู้ชม แล้วสีมุมเหลี่ยมตัวรถทุกอย่างนะบอกเลยว่าคมสวยสุดๆนะครับผม Push Start Smart Entry นะครับมีปลายแบบครบๆพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction พร้อมตาโลโก้โตต้าชัดเจนนะคอนโซลคอนโซลนี่บอกเลยว่าสวยคมนะครับ ตัวแอร์เป็นปรับออโต้หัวเกียร์เนี่ยใสสวยนะครับเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังแน่นๆสวยๆตึงๆตัวนี้เดิมแท้โรงงานนะครับผมแอร์แบ็กมีไปครบนะ หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับสติ๊กเกอร์ติดจากโรงงานมาครบคุณผู้ชม หัวน้องหัวน็อตนี่คมกริบเลยสครับเพจตาโลโก้โตต้านี้เดิมแท้มาจากโรงงานนะ ตัวแผงประตูนี่สวยคมนะนี่เห็นไหมหัวน็อตไม่มีแกะนะคุณผู้ชมนะ ตัวแผงประตูทุกอย่างนะครับเลี่ยมเลยนะครับเลี่ยมเลยใหม่เลยนะครับนี่หัวน้องหัวน็อตคมกริบนะ เมคอาร์ตชัดเจนนะครับสนงสนิมไม่มีเกาะนะรอยบุบรอยเคาะไม่มีนะครับเมคอาร์ตแผงประตูทุกอย่างเนี่ยคมสวย โหคันนี้ถือว่าสุดนะคุณผู้ชม ผมว่าเอาไปใช้ยาวๆเนี่ยตอบโจทย์สุดๆเลย ในส่วนของตัวเบาะนะครับ สวยๆ แน่นๆ ตึงๆนะครับนี่แอร์หลงแอร์หลังมีไปครบๆนะครับ ตัวแผงประตูทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสวยคมมากๆ หัวน็อตไม่มีแกะเลยสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับผมตัวแผงประตูนี่เมคอาร์ตบอกเลยว่าชัดเจนนะคุณผู้ชมนะ ผมว่าเอาไปใช้หล่อๆ เอาไปใช้คุ้มๆเนี่ยคันนี้ตอบโจทย์อย่างแรงนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็กเนี่ย คมสวยสุดๆนะครับผม ในส่วนของตัวยางเนี่ยดูดิ แม็กขอบ สิบแปด นะ ยางนี่ค่อนข้างใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับผม คัดทรงคัสซีคมกริบนะครับผม ในส่วนของตัวกระโหลกซุ้มล้อเนี่ย ไม่มีรอยบุบรอยเคาะสีไข่ไก่ชัดเจนนะ ตัวนี้แบบว่าเดิมๆเลยคุณผู้ชม หมุดเหมือนทุกอย่างนะครับ คมกริบนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยแกะแน่นอน สภาพสวยค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ ตัวสีมุมเหลี่ยมตัวรถทุกอย่างนะ บอกเลยว่าใหม่มากๆนะครับ ไม่ว่าดูจากด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์สุดๆนะครับผมสติกเกอร์นะครับผมสี่คูณสี่ diff lock มีปลายแบบครบๆไฟท้ายรอยแตกรอยร้าวรอยหักไม่มีให้เห็นครับผม ตาโลโก้โตต้าตาโลโก้ Hilux ตาโลโก้ตัว G นะ มีปลายแบบครบๆเลย ตาโลโก้ทุกรีโวทุกอย่างนะบอกเลยว่าชัดเจนนะครับ ในส่วนตัวกันชนด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสอย่างดี ตัวนี้มันเดิมแท้มาจากโรงงานนะครับ ผมบอกเลยว่านะ น่าใช้สุดๆนะครับผมใครที่ชอบใครที่สนใจนะ รีบล็อกไว้ก่อนนะครับ รีบล็อกไว้ก่อนนะ เกียร์ธรรมดาด้วยแล้วได้เป็นตัวท็อปเนาะเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะค่อนข้างที่จะคุ้มเลยแล้วแม็กนี่อย่างสวยเลยนะคุณผู้ชม น่าโดนมากๆนะครับ ในส่วนของตัวช่วงล่างนะครับผมผมบอกเลยว่าสุดจะหล่อนะครับ โช้คเชิร์กทุกอย่างคมกริบนะแหนบทุกอย่างเนี่ยแบบสวยๆเลยดูยางอะไหล่ดิ ใหม่จัดนะครับผมไม่เคยใช้งานเลยดีกว่านะคันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ ไฟท้ายเนี่ยไม่มีรอยแตก รอยร้าว รอยหักตาโลโก้โตโยต้าไปครบๆนะครับผมที่จับเป็นโครเมียม พร้อมกล้องถอยนะครับ ตัวนี้มาแบบเดิมแท้โรงงานนะ ไฟเบรกดวงที่ สาม มีไปครบๆตาโลโก้ Hilux ตาโลโก้ตัว G ตาโลโก้รีโวนะครับ <laughs> มาครบเครื่องนะสติกเกอร์สี่คูณสี่ diff lock นะครับมีไปแบบครบๆนะครับผมใครสนใจนะครับ รีบติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆนะครับ ตอนนี้ที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับ หรืออยากดูแบบจนจบก็ได้นะ ผมว่าบอกเลยว่าคันนี้สุดยอดจะคุ้มจริงๆนะครับเมคอาร์ตมาชัดมาคมครับผม หัวน็อตนี่ไม่มีรอยแกะรอยไขนะเนี่ยหัวน็อตนี่คมกริบนะครับตะขงตะเข็บด้านข้างทุกอย่าง สี่ แอล สี่ อาร์ มีไปแบบครบๆในส่วนของตัวตะเข็บด้านหลังทุกอย่างนะ บอกเลยว่าใหม่หมดจดรอยทรงรอยซีลเนี่ยแท้เดิมโรงงานนะ หัวน็อตนี่คมกริบนะครับคันนี้นี่เมคอาร์ตมาชัดนะคุณผู้ชมเมคอาร์ตคือชัดคือคมมากนะครับในส่วนของตัวแม็กไลเนอร์นะครับ ตัวนี้ตาโลโก้โตโยต้าค่อนข้างที่จะชัดเจน คุณผู้ชมเอาไปใช้ยาวๆนะผมบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์จริงๆครับผมโอ้โหแล้วได้รุ่นท็อปสุดนะ ผมว่าคุ้มมากๆเลยนะครับ ดูในส่วนของตัวแม็กที่คุณผู้ชมได้นะครับ ตาโลโก้สี่คูณสี่นะครับผมแล้วสีมุมเหลี่ยมตัวรถทั้งคันเนี่ยสวยกริบเลยนะครับกันศาสตร์มาครบนะครับผมสภาพค่อนข้างที่จะสวยสมบูรณ์ตานะโอ้โหหล่อมากนะครับหล่อจริงใครที่ชอบนะครับผมผมบอกเลยว่ารีบมาดูตัวรถจริงได้นะ ผมกล้าท้าพิสูจน์เลยว่าตัวนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าคมกริบสุดๆนะครับสติกเกอร์นะครับ diff lock นะตัวนี้นะครับเดิมแท้โรงงานแน่นอน ค่อนข้างที่จะคุ้มสันเหลี่ยมมุมตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็คือคมมากๆ เห็นไหมดูสีดิคมสวยนะครับ สีเสมอสีชนกันแน่นอน โครเมียมนะครับผมตรงประตูนะ ตัวนี้ก็ต้องบอกว่าชัดเจนสุดๆนะเห็นไหมสวยนะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะคุ้มได้ท็อปสุดนะครับ Push Start Smart Entry เนาะหรือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแอร์หลังนะ ตัวนี้ก็หล่อเหมือนกันนะครับ แล้วไม่พอนะ ตัวนี้ได้จอโตต้าแท้นะ ค่อนข้างที่จะคุ้มเลยคุณผู้ชม เอาไปใช้ยาวๆนะคันนี้นะครับ คุ้มแน่นอน และส่วนของตัวนะครับ ช่วงล่างนะครับผมสวยสดงดงามนะครับ สนงสนิมไม่มีเกาะหัวนงหัวนอนนี่คมกริบเลขตัวถังบอกเลยว่าชัดเจนนะครับ กระโหลกซุ้มล้อเนี่ยเห็นไหมสีไข่ไก่หมดคุณผู้ชม ไม่มีสีผงสีขาวนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะคุ้มหัวน็อตนะครับผมบางคงบางคนสุดยอดของความสวยนะครับล้อแม็กเนี่ยบอกเลยว่าใหม่นะพร้อมยางเนี่ยใหม่เลย ปียี่ห้าเลยคุณผู้ชม ปียี่ห้าเลยนะครับบันไดข้างสมบูรณ์ตานะครับคันนี้เนียนตาเป็นที่สุดนะครับผมสีมุมเหลี่ยมตัวรถนะครับ บอกเลยว่าใหม่สวย ฟิล์มมาแล้วรอบคันด้วยแล้วไม่มีฟองอากาศสักนิดคุณผู้ชมเอาไปเนี่ยขับได้เลย จับจองมาเนี่ยขับได้เลยครับผม ตัวเบาะนี่แน่นๆตึงๆนะแอร์หลงแอร์หลังไปครบนะครับฝ้าด้านบนยันเจิมไม่มีนะเอาไปใช้งานกันยาวๆคุณผู้ชม ใครชอบใครสนใจนะครับ มาดูรถจริงได้นะผมอยู่มีนบุรีนะครับกรุงเทพเนาะก็สามารถนะครับ add ไลน์เบอร์หลังเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเรามาดูรถจริงมาเตะมาติงรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะครับ บอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าต่อการซื้อแน่นอนครับผมนี่เป็นไงพวงมาลัยเป็น multi นะ จอเจอมาพร้อมนะครับ หัวเกียร์นี่ใสกริกเบาะฝั่งคนขับเป็นปรับไฟฟ้าครับผม โอ้โหแน่หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบๆนะครับ ตัวนี้นี่หัวน็อตนี่คมกริบนะบันพงบันพับบอกเลยว่าสวยๆคมๆนะครับ ในส่วนของตัวด้านบนเนี้ยนี่ช่องระบายน้ำนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยริ้วรอยสักนิดรอยโด่งรอยด่างที่ที่แบบแดดลงแดดเลียนะไม่มีให้เห็นเลยครับผมนี่ร่องน้ำทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสุดยอดของความสวยนะครับป่ะเดี๋ยวพาดูภายในกันสักหน่อยนะครับผมเอาสักหน่อยคุณผู้ชมสำหรับตัวภายในโหแล้วดูเลขไมล์เขาดิโหเลขไมล์หกหมื่นสี่พันโลคุณผู้ชมหาไมล์น้อยนะผมว่าไมล์น้อยนะคุณผู้ชมนะจัดได้นะครับจัดได้นะเนี่ยเรือนไมล์ เอ็ม ไอ ดี นะตัวนี้นะครับเลขไมล์วิ่ง หกหมื่นสี่พัน โลครับผมแล้วสภาพภายในนะบอกเลยว่าสวยสดงดงามไม่มีแล้วนะคุณผู้ชมตัวใหม่เนี่ยไม่มีภายในนี้แล้วนะอ่าฮะเป็นแบบว่า rare item นะ rare item จัดเลยนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้มาอย่างสวยพร้อมกล้องมองหลังนะครับ พร้อมกะระยะให้แบบชัดเจนนะนี่เป็นไงตาโลโก้โตต้าคมชัดนะครับ ตัวแอร์เป็นปรับออโต้นะครับ ตัวนี้ขับส่งขับสี่นี่ชิวๆเลยครับผม หัวเกียร์ใส่กิ๊กนะครับผมนี่หก speed ครบๆนะครับ Eco Mode Power Mode ไปครบครับผมนี่มาครบจริงๆ บอกเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม เลขไมล์วิ่ง หกหมื่น นะไม่แพ้ป้ายแดงแน่นอนนะครับ ในส่วนของตัวเก๊ะใส่ของใส่ของนะ ด้านบนนี่ cool box กล่องเก็บความเย็นในรถนะครับ ด้านล่างจะเป็นเก๊ะใส่กระเป๋าโตต้านะครับผมนี่ไฟครบๆนะแอร์บงแอร์แบ็กมาชัด มาคมคุณผู้ชมพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ พร้อม cruise control ตัวลำโพงนะครับ บอกเลยว่า surround จะจัดนะครับคันนี้นี่สติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับผมตัวเขาเรียกอะไรนะเนี่ยอ่าม่านบังแดดนะครับสำหรับตัวรถเนาะเห็นไหมมาสวยนะ ในส่วนของตัวที่ใส่วงใส่แว่นนะชัดเจนนะครับคุณผู้ชม สวยจัดใหม่จัดนะครับ ไฟติดหมดไม่ต้องห่วงนะครับผม อ่ารอนะ มาครบอยู่นะคุณผู้ชมนะ ม่านบังแดดสวยสดงดงามทั้งสองฝั่งนะครับสติกเกอร์ติดจากโรงงานมาครบนะครับผมในส่วนของตัว อ่ากระจกนะ ตัวนี้ก็ไปครบเลยนะ นี่ มาครบนะคุณผู้ชมนะ จัดได้นะครับ จองได้นะ ใครชอบ ใครสนใจนะครับ เอาด่วนๆเลยนะคันนี้นะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห ใครที่ชอบแบบว่าขับสี่นะ ผมว่าเอาเอาคันนี้ไปใช้เนี่ย ยาวๆครับผม ยาวๆ ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ สภาพค่อนข้างที่จะสวยด้วย แล้วดูดิ ภายในสติกเกอร์ทุกอย่างนะมาครบหมดเลยนะครับ เดิมแท้จากโรงงาน push start นะครับ ไปแบบครบๆนี่ cruise control นะครับ ตาโลโก้โตต้านะ ชัดเจนแอร์บงแอร์แบ็กคมชัดนะครับ คันนี้น่าโดนมากๆคุณผู้ชม ใครชอบใครสนใจนะครับ อยู่ต่างจังหวัดโอนจองออนไลน์ได้นะเรามีไฟแนนซ์นะครับผมวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแน่นอน หัวนงหัวน็อตนี่คมกริบ ไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับผมภายในสวยสดงดงามแน่นอน ล้อแม็กเนี่ยเห็นไหม สภาพอย่างสวยนะครับล้อแม็กเนี่ยอัลลอยเลย นี่ตัวโช้คนะครับแต้มสีโรงงานก็ครบนะครับผมกระโหลกซุ้มล้อทุกอย่างเนี่ยบอกเลยว่าสวยคม นี่สวยคมนะดูชัดๆได้เลยนะครับ ตัวโช้คยังแต้มสีโรงงานเลย หัวกะโหลกหัวกะโหลกนะครับรอยบุบรอยเคาะไม่มีนะครับ สีไข่ไก่ชัดเจน นี่คันส่งคัสซีนี่คมกริบนะ ไม่มีรอยช่วงรอยเชื่อมนะครับ ตัวนี้เดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับ เอาไปใช้งานกันยาวๆได้นะ สนใจรีบจับรีบจองคุณผู้ชม ผมบอกเลยว่าน่าซื้อนะสำหรับที่ดูมานะครับผมตั้งแต่ ด้านหน้าไปจนด้านหลังแล้วกลับมาด้านหน้าอีกรอบหัวน็อตยังไม่มีแกะเลยนะโอ้โหนะ ถือว่าสุดยอดนะครับ คุ้มมากๆนะครับผมสำหรับเครื่องยนต์นะครับได้เป็น สองจุดสี่ จี ดี Asian Boost Super Power นะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ด้วยคุณผู้ชมนี่ น้ำมันเครื่องเยิ้มไหลไม่มีนะครับ หัวนุ้งหัวน็อตนี่คมกริบนะครับคันนี้นี่ เป็นไง ในส่วนของตัวด้านหลังเครื่องนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ท่อองค์ท่อแอร์สายฟงสายไฟนะครับ บอกเลยว่าใหม่หมดจดนะครับหม้อลมเบรกสวยสดงดงามนะตัวนี้ เอ บี เอส นะครับตามสีโรงงานครบๆในส่วนตัวหัวกะโหลกนะครับ รอยบุบรอยเคาะไม่มีรอยทรงรอยซีลเนี่ยแท้เดิมโรงงานหมดเลยนะ สุดจะหล่อนะครับคุณผู้ชมรีบจับรีบจองกันนะคันนี้หัวน็อตดูดิไม่มีรอยแกะรอยไขเลยครับผม มาพร้อมนะครับ หัวน็อตเนี่ยไม่มีรอยแกะเช่นกันนะสำหรับตัวฝั่งแก้มนะครับ นี่ ฝากระโปรงนะ มาพร้อมปั๊มตาโตต้าครบๆนะครับ ตัวฟูกด้านบนฝากระโปรงอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับคันนี้สติกเกอร์ติดจากโรงงานไปครบนะครับ เมคอาร์ตมาชัดมาคมคุณผู้ชม เมคอาร์ตมาชัดมาคมนะ หัวน็อตนี่บอกเลยว่าคมกริบนะครับผม คมกริบจริงนะครับผมเนี่ยเห็นไหม เมคอาร์ตชัดมากชัดชัดหมดเลยนะครับ ชัดหมดเลยนี่แล้วก็ในส่วนของตัวฝั่งแก้มนี่สวยสดงดงามนะครับ ไม่มีรอยแกะรอยไขสักนิดครับผม นี่ฝั่งแก้มนะ สวยมากนะ หัวกะโหลกหัวกะโหลกนะ รอยซีลนี่แท้เดิมโรงงานสติกเกอร์มอกติดไปครบๆแผ่นเพจระบุด้วยเครื่องถังปีผลิตแบบชัดเจน หัวกะโหลกนะครับ รอยบุบรอยเคาะไม่มีนะครับผมท่อองท่อแอร์สายฟงสายไฟนะครับ บอกเลยว่าใหม่หมดจดแบตเตอรี่ลูกใหม่ไฟแน่นๆนะครับนี่ที่ยี่สิบแปดเดือนแปดนะ ปีหกแปดนี่เอง อ่าน่าจะเดือนเดียวเนาะแค่เดือนเดียวเองนะครับสำหรับตัวแบตเตอรี่คุ้มๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ แอล อาร์ มาครบนะครับผมหัวนุ้งหัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยไขนะครับในส่วนของตัวหม้อน้ำเนี่ยแต้มสีโรงงานไปครบหมดเลย สภาพอย่างสวยนะครับ ในส่วนของตัวฝาปิดทุกอย่างนะสติกเกอร์ติดมาครบนะครับเนี่ยเห็นไหมตัวคานด้านหน้านะ แอล อาร์ ไปแบบครบๆเลยนี่ คานเบ้าไฟหน้านะครับ สวยกริบนะ คันนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดของความคุ้มอีกหนึ่งคันนะคุณผู้ชมใครชอบใครสนใจนะครับ รีบจับรีบจองนะ ติดต่อเบอร์หลังตอนนี้ได้เลยนะครับที่ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด หก สอง นะครับผมหรือสามารถ add ไลน์เบอร์หลังได้นะ ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลย ใครอยากมาดูรถจริงนะครับ สามารถมาเตะมาเต็งรถด้วยตัวเองกันก่อนได้นะผมอยู่สี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ บอกเลยว่าน่าซื้อน่าโดนเป็นที่สุดนะครับผม อยู่ต่างจังหวัดโอนจองได้นะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ เราเป็น บริษัทที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมก็มาแบบว่าจัดกันได้นะ ค่อนข้างที่จะคุ้มนะครับผมเดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ไม่เกินสามวันรู้ผลแน่นอนครับผม อนุมัติแล้วนะครับไม่สะดวกที่จะมารับรถนะเรามีรถสไลด์ไปส่งถึงบ้านให้อีกต่างหากนะครับเห็นไหมบริการกันแบบถึงๆนะครับผมคันนี้นะครับน่าซื้อมากๆคุณผู้ชม แล้วผมมีรับประกันเครื่องเกียร์จัดให้ไปอีกหนึ่งปีนะคุ้มครองคุณผู้ชมแบบยาวๆนะครับผมโอ้โหนี่เป็นไงบริการกันแบบคุ้มๆขออนุญาตย้ำรุ่นอีกรอบนะครับ Toyota Revo นะครับผม Prerunner ยกสูงนะ สองจุดแปดสี่คูณสี่ ราคาสวยๆ ราคาดีๆนะครับผม เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ได้เป็นตัวยกสูงเท่ๆนะครับ แล้วลงแม็กยางใหม่นะครับ คุ้มๆเลยโฉม สิบเก้า นะ เลขไมล์หกหมื่นนะครับ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รีบจับรีบจองนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มต่อการซื้อแน่นอนสำหรับคลิปนี้หลังขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกับหลังใหม่ได้แน่นอนนะครับ ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆครับ